สาวิกาชัยเดชจากมารยาริษยา
ของคนอื่นดีนี่ไม่มีวันเอามาเป็นของตัวเองหรอกค่ะ ดีนี่รู้ว่ามันไม่ดีแม่สอนไว้
คนอย่างหนูนี่ปัจจุบันหายากจริงๆนะเนี่ย
บางที ตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะ ก็ไม่สำคัญเท่าที่คนอื่นเขาเห็นหรอกค่ะ ว่าเราเป็นยังไง
ธัญเรศรามนรงค์จากแรงเงา
มันคือปูก้ามโพลงมีแต่เปลือก วันๆก็คอยแต่เกาะเมียกินเป็นแมงดา เพราะนับจากนี้เป็นต้นไป มันจะไม่มีความสุขกันอีกเลย จนกระทั่งวันตาย
และสำหรับรางวัล นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชได้แก่ คุณธัญเรศรามนรงค์ครับจากละครเรื่องแรงเงาออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงโหวตนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางช่องสาม ขอบคุณคุณประวิทย์ คุณประสาน พี่สมรัก แล้วก็พี่หน่องนะคะ ที่ได้ให้โอกาสดีๆ ให้เนี่ยได้รับบทดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณพี่แก๊ปคนเขียนบท พี่เติมผู้กำกับนะคะ ที่เคี่ยวเข็นจนจนที่สามารถเข้าถึงนพนภาได้ขนาดนี้ และคนสุดท้ายค่ะก็ต้องขอบคุณคุณสามีจริงๆค่ะ คุณสามีพี่เป๊กเนี่ย ทำให้ธัญญาเข้าถึง อารมณ์ของนพนภาและก็อารมณ์ของเมียหลวงจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ